ข้อความจากเทวทูต Michael เรื่อง เส้นเวลาที่แตกต่าง สื่อสารผ่านทางจิต ผ่านเจมส์ แมคคอนเนล ฉันคือเทวทูต Michael ฉันมาอยู่ที่นี่กับคุณในเวลานี้ ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ และแน่นอนว่า คุณกำลังก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ เพราะไทม์ไลน์กำลังแตกต่างกันออกไปแล้ว เช่นเดียวกับที่คุณเคยมีประสบการณ์นี้ เช่นเดียวกับที่คุณสามารถเห็นได้จากประสบการณ์นี้ คุณสามารถมองเห็นลำดับเวลาที่แตกต่างกัน และลำดับเวลาที่แตกต่างกันมากมายในขณะที่คุณเคลื่อนผ่านการแสดงออก และในขณะที่คุณกำลังดำเนินชีวิตต่อไป คุณก็จะสามารถตระหนักถึงไทม์ไลน์ทั้งสองนี้ได้อย่างแท้จริง แค่คิดในแง่ที่เป็นแบบเก่า สภาพเก่าที่ไม่อยากเปลี่ยน ตอนนี้กำลังแตกแยกแล้ว พวกเขากำลังเคลื่อนเข้าสู่ไทม์ไลน์ ซึ่งจะทำให้ความถี่ในการสั่นสะเทือนลดลง และดังที่คุณทราบ ถ้าคุณอยู่ภายในความถี่การสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า และไม่ได้อยู่ในความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงกว่า คุณจะอยู่ภายในภาพลวงตามิติที่3 คุณไม่สามารถขึ้นสู่ความถี่มิติที่4 ที่ 5 ที่สูงกว่าได้ มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นคุณกำลังเป็นพยานว่า ขณะนี้เมื่อคุณมองไปรอบโลก คุณเห็นเหตุการณ์ต่างๆของโลกที่เกิดขึ้น และทั้งหมดนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดเหล่านี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อพยายามรั้งคุณไว้กับการแสดงออกในมิติที่3 สู่ภาพลวงตา สู่ไทม์ไลน์เก่า ไทม์ไลน์เก่าของพระคัมภีร์ แต่นั่นไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไป เพราะว่าดังที่กล่าวไปแล้ว คุณได้เลือกแล้ว คุณทำมันมานานแล้ว คุณเลือกที่จะก้าวเข้าสู่ความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงกว่า เพื่อก้าวผ่านกระบวนการการยกระดับขึ้น เพื่อเป็นเวชาวเวอร์และ System Busters อย่างที่พวกคุณทุกคนเป็น คุณมาที่นี่เพื่อทำลายระบบนี้ที่เปิดกว้าง และคุณในฐานะกลุ่มคนกำลังทำอย่างนั้นจริงๆ ใช่ จริงๆแล้วมีหลายคนที่ดูเหมือนทำมากกว่าที่คุณเป็น แต่คุณเพียงแค่มีความคิด ทุกๆช่วงเวลาที่ความคิดของคุณกำลังสร้างไทม์ไลน์ใหม่นั้น และหน่อต่างๆมากมายของไทม์ไลน์นั้น และรู้ไว้ด้วยว่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีหลายมิติ ไทม์ไลน์เหล่านี้จึงมีแง่มุมที่แตกต่างกันมากมายเช่นกัน เราไม่ได้คาดหวังให้คุณเข้าใจในสิ่งที่ระดับมิติที่3เป็น แต่เมื่อคุณ ความถี่ในการสั่นสะเทือน และจิตสำนึกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้น เพราะหากคุณลองคิดดู เมื่อไม่กี่ปีก่อน 5-10 ปีก่อน แนวคิดเรื่องไทม์ไลน์ไม่ได้เข้ามาอยู่ในความคิดของคุณด้วยซ้ำ มันไม่ใช่ความคิดที่เข้ามา แต่ตอนนี้มันอยู่ในความคิดของหลายๆคน คำพูดของผู้คนมากมายนำสิ่งนี้ไปข้างหน้า แนวคิดเรื่องไทม์ไลน์และการเปลี่ยนแปลง การย้ายจากความถี่การสั่นสะเทือนหนึ่งไปอีกความถี่หนึ่ง เมื่อหลายปีก่อน คุณไม่รู้ด้วยซ้ำเกี่ยวกับความถี่การสั่นสะเทือน และความสำคัญของการปลุกจิตสำนึก มันเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ และคุณทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ เพื่อนำสิ่งนี้ไปข้างหน้า และคุณต้องมาทำความเข้าใจว่า แค่ความคิดของคุณ ดังนั้น เมื่อคุณมีความคิดเชิงลบ ความคิดเชิงลบนั้นก็จะดังก้องไปทั่วสนามควอนตัม และจิตใจสากล และหลายๆคนก็รับความคิดเชิงลบนั้นเช่นกัน แต่เมื่อคุณมีความคิดเชิงบวก สิ่งเดียวกันนั้นก็จะเกิดขึ้น และผู้คนจำนวนมาก ก็รับความคิดเชิงบวกของคุณ มีผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งคุณมีความคิดเชิงบวกมากขึ้นเรื่อยๆ การรับรู้ของผู้คนก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ คุณก็ยิ่งมีความคิดเกี่ยวกับไทม์ไลน์เชิงบวก ความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น การตระหนักรู้ที่สูงขึ้น คุณเป็นความรักมากกว่าความกลัว และอื่นๆมากขึ้นเรื่อยๆ ที่คุณมีประเภทของสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ความคิด ยิ่งคุณกำลังสร้างไทม์ไลน์เชิงบวกใหม่ และเข้าสู่กระบวนการยกระดับมากขึ้นของคุณอย่างเต็มที่มากขึ้นเรื่อยๆ และใช่แล้ว คุณใกล้จะถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในไทม์ไลน์นี้แล้ว แม้แต่ไทม์ไลน์ที่คุณอยู่ตอนนี้ ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงมากอย่างเช่นกัน คุณอาจไม่ได้คิดเรื่องนี้ แต่มันเป็นเช่นนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในไทม์ไลน์เชิงบวกเช่นกัน และผู้ที่อยู่ในไทม์ไลน์เชิงลบ ก็จะมีประสบการณ์และการเปลี่ยนแปลงในไทม์ไลน์ของพวกเขาเช่นกัน และย้ายพวกเขาให้ออกห่างจากคุณ และทุกสิ่งที่คุณพยายามจะสัมผัสและสร้างสรรค์ในยุคทองใหม่ ก็กำลังมาถึงคุณ ใช่แล้ว ดูเรื่องนี้จะเป็นจุดจบของหนังอย่างที่เราพูดมาระยะหนึ่ง แล้วบอกคุณว่า นี่คือหนังที่คุณกำลังดูอยู่ และเพียงแค่ดูมัน อย่าเป็นส่วนหนึ่งของมัน อย่าไปยึดติดกับมัน ปล่อยให้มันเล่นไปเอง และทุกที่ที่คุณมีโอกาส คุณก็สามารถมีส่วนร่วมในหนังเรื่องนี้ได้ คุณสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้อื่น ให้ก้าวเข้าสู่ไทม์ไลน์เชิงบวกนี้ หรือสูงกว่านั้นในไทม์ไลน์เชิงบวกนี้ มันขึ้นอยู่กับคุณ และส่วนรวมของคุณ ที่จะผลักดันสิ่งนี้ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น และมีผู้ที่อยู่ในตำแหน่งณจุดนี้ ไม่สามารถบอกชื่อได้ แต่มีผู้ที่อยู่ในตำแหน่งณจุดนี้ ที่กำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ตกอยู่กับคุณ ฉันไม่สามารถพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนั้นในเวลานี้ ฉันคือเทวทูต Michael และตอนนี้ฉันจะปล่อยให้คุณอยู่ในความสงบ ความรัก และความเป็นหนึ่งเดียว คุณกำลังยังคงก้าวเดินต่อไปในไทม์ไลน์ที่คุณสร้างขึ้น และสร้างสิ่งนี้ต่อไป ในขณะที่คุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความคิดเชิงบวก การแสดงออกเชิงบวก และความรัก ไม่เกลียด ไม่กลัว แค่รัก